สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับพวกเราในช่องภูมิรัตนาพาไปแซ่บอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามา เอ่อชมที่ จุดเช็คอินแลนด์มาร์คใหม่ ที่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ มีชื่อว่านาตาเลิศ มี อาหารมีเครื่องดื่ม ให้เราลองมาชิมกันนะครับ บรรยากาศที่นี่โอ้โห เย็น ทุ่งนาลมพัดเย็นสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาอาหารวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ รอสักครู่นะครับ
สวัสดีครับน้องภูมิครับ
บรรยากาศในท้องไร่ท้องนานะคะ ท่านผู้ชม ที่นาตาเลิศนะคะ ก็จะมี อาอาหารให้ เลือกทานหลายๆเมนูนะคะ มีทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ หรือเครื่องดื่มต่างๆที่ มีในเมนูมีเยอะแยะค่ะ มีหลายเมนูนะคะ
ไปนู่น ตรงนู้นเลยสองตัว นี่บรรยากาศ ลมพัดเย็นสบายมากครับ
ดีไหมลูกบรรยากาศแบบนี้
ดีครับลมเย็นดีครับ
บรรยากาศอะไรเขาเรียกว่าบรรยากาศอะไร
บรรยากาศโครงหน้าครับ
<laughs> บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
ครับ
ที่เรา อยู่ในเมืองเราไม่เคยเห็นนะเนาะ บรรยากาศแบบนี้ก็จะเขียวขจีใช่ไหมครับลูก
ครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปพ่อลงไปทำนา
ลงไปไม่ได้เดี๋ยวจม เดี๋ยวขึ้นไม่ไหว
เพราะว่าอะไร
น้ำหนักเยอะ ลงไปเดี๋ยวลำบากคนอื่นเขาอีก ต้องลงไปดึงขึ้นมา เสียเวลาเขาทำมาหากิน เลยมาจาก นาตาเลิศ คาเฟ่นะครับ นี่ก็คือจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะแม่ อุโมงค์ต้นไม้เหรอ อุโมงค์ต้นตาลใช่ไหมครับ
ใช่
แต่
อุโมงค์ต้นตาลค่ะ
แต่พ่อว่าบรรยากาศมัน เป็นตะย่าน <laughs> มา มาถึงแล้วก็ลงดูสักหน่อยเนาะ ไป
ไปตามไปเลยค่ะ
มันน่าจะเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะครับ นู่นอุโมงค์ต้นตาลยาวไปนู้น เห็นไหม เออเหมือน แบบว่ามันจะอยู่ขอบของบ่อน้ำใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสระน้ำเก่า
สาสาสาธารณะน่ะ
ใช่ บรรยากาศมันก็เย็นเนาะคุณเนาะพ่อเนาะ เย็น ถามว่าน่ามาไหม
มันก็น่ามานะ แต่ต้องมาตอนกลางวัน <laughs> มาตอนกลางคืน
น่ากลัวมาก
มาตอนกลางคืนเนี่ยเสร็จ
โอ้บรรยากาศน้องภูมิดูดิ
ใช่ครับ
ไม่น่ามาเลยเนาะ
<laughs> บอกแล้วว่าอย่ามาคนเดียว
ตกใจหมดเลยพ่อ
อืม
โอ้ย
<laughs> เอาเลย
อะไรนี่
โอ้
มาด้วยกันก็มาแกล้งกันดูซิท่านผู้ชม
ย ใช่ครับ
คนยิ่งแต่กลัวๆอยู่
ไปเถอะเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไป ปราสาทหินพนมวันนะครับ เขาบอกเปิดจาก Google Map เขาบอกว่าอยู่จากนี่ไม่ไกล อยู่ตรงนี้นานไม่ได้ ร้อน สำหรับทริปวันนี้ก็ขอจบ ลงที่ ปราสาทเขาพนมวันนะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็ขอให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในช่องภูมิรัตนาพาไปแซ่บด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ